เมื่อช่วงเช้าเนี่ยออกมาเป็นหนังสือก่อนคือศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นลงวันที่สองธันวาคมออกหนังสือโดยประธานฉัตรชัยแก้วบุตตาประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน แล้วในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีแถลงโดยทายาทที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณธิดาทีนี้ตัวหนังสือก่อนครับในหนังสือเนี่ยจะแจกแจงว่าเงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาอย่างไรแล้วนอกจากจะเป็นการเฉลยชื่อของบริษัทแล้ว จริงๆหนังสือฉบับนี้ก็เฉลยชื่อของนายวอแหวนด้วย เพราะเขาแจกแจกแจงอย่างนี้ครับ ทางบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นขอชี้แจงข้อเท็จจริงว่าข่าวที่เผยแพร่ออกไปนั้น ข้อเท็จจริงเป็นดังนี้ หนึ่ง คุณวิชิต จุดจุดจุดดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารของบริษัทศรีสวัสดิ์แคปิตอลหนึ่งเก้าหกเก้าจำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและเป็นกรรมการของบริษัท พูดง่ายๆก็คือนายวอแหวนคือนายวิชิตแต่นายวิชิตไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารของศรีสวัสดิ์แคปิตอลไม่ใช่ศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น ไม่ใช่ศรีสวัสดิ์ตัวใหญ่
อืม
แต่เป็นบริษัทย่อย ข้อสองขอชี้แจงว่าการโอนเงินนั้น เป็นการโอนเงินเพื่อชำระคืนหุ้นกู้เมื่อครบกำหนดชำระหุ้นกู้รุ่น สวัสดิ์สองสามหกสี่ ครบกำหนดชำระสิบสามมิถุนาหกหกข้อนี้สำคัญครับ สรุปว่าเป็นการชำระคืนหุ้นกู้นะ
พูดง่ายๆคือคืนเงินค่ะ
คืนเงินหุ้นกู้ครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาแจกแจงมาด้วยในข้อสองนี้ว่ามีการเสนอขายนักลงทุนไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปีหกสี่
และครบกำหนดชำระ สิบสาม มิถุนายน หกหก
เป๊ะ
เป๊ะวันที่เป๊ะเลยค่ะ
วันที่ของการโอนเป๊ะเลยคุณผู้ชม
สิบสาม มิถุนายน
หกหกเนี่ยฮะชำระคืนหุ้นกู้ข้อสามการชำระคืนหุ้นกู้นี้เป็นหน้าที่ปกติตามกฎหมายที่บริษัทที่จะต้องไถ่ถอนหรือชำระให้กับผู้ถือหุ้นกู้ทุกรายเมื่อถึงวันครบกำหนดไถ่ถอนหากไม่ชำระอันนี้ถือว่าผิดชำระหนี้หุ้นกู้อันนี้ก็เป็นข้อกฎหมาย ข้อสี่ บริษัทเนี่ยชำระคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยสำหรับหุ้นกู้ที่ครบกำหนด สี่ร้อยห้าสิบเก้า รายการ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทผ่านบัญชีของ ซี ไอ เอ็ม บี ซึ่งเป็นนายทะเบียนและตัวแทนชำระ ข้อนี้ก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้คืนไปที่ชอช้างคนเดียวไม่ได้ให้หวานใจคนเดียวให้ไปตั้ง สี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย แล้วเงินที่โอนไปทั้งหมดในวันนั้นคือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท หลังจากหนังสือฉบับนี้ออกมา ในเวลาต่อมาช่วงบ่ายคุณธิดาแก้วบุตตาครับผู้อำนวยการกลยุทธ์องค์กรบมจ.ศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นก็ชี้แจงย้ำอีกครั้งลองฟังดูครับ
ส่วนตัวของพนักงานค่ะ ที่บอกว่ามีกระแสเงินนะคะสองล้านบาทสิบล้านบาท โอนเข้าไปในบัญชี วันนั้นน่ะมันเป็นวันครบกำหนดคืนหุ้นกู้ของเรา เป็นบัญชีที่คืนเงินหุ้นกู้ผู้ถือหุ้นกู้ของเรา วันนั้นเนี่ยมีหุ้นกู้หนึ่งรุ่นที่ได้ ขายไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบกำหนด มันเป็นธุรกรรมการที่บริษัทนำเงินคืนผู้ถือหุ้นกู้ที่ครบกำหนด เท่าที่เอกสารที่พนักงานเราได้ชี้แจง ก็ยังไม่พบว่าว่าการกระทำดังกล่าวที่เป็นเรื่องส่วนตัวของพนักงานแล้วเนี่ยผิดกฎหมาย กลุ่มบริษัทเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการเต็มที่ในการสืบสวนสอบสวน เรายังไม่เคยได้รับการติดต่อจากหน่วยราชการใด แต่ว่าเรายินดีที่แล้วเราเตรียมพร้อมแล้วเอกสารที่เราจะจัดส่งไปหากได้รับการร้องขอค่ะ เราไม่มีนัยยะทางการเมืองใดๆแอบแฝงค่ะ ไม่อยากให้นำเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นอื่นนอกจากประเด็นการที่เมื่อหุ้นกู้ครบกำหนดเราก็นำเงินที่ ที่เราสมควรจะคืนผู้ถือหุ้นกู้ของเรา คืนตามที่เราตกลงกันไว้หรือเราได้ไฟลิ่งเอาไว้ค่ะ
จริงๆพอนี่ชี้แจงแบบนี้ก็ เข้าใจได้ขึ้นมาทันที
อืม
คือเนื่องจากพอบอกว่าเป็นการชำระเงินคืนหุ้นกู้มันจะต้องมีหลักฐานทางทะเบียนเนาะมันต้องมีหลักฐานผ่านทางธนาคารอะไรยังไงแต่อันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันไปแต่ทางศรีสวัสดิ์ย้ำมาอีกครั้งนะฮะผมก็ต้องขออภัยด้วยศรีสวัสดิ์กับเงินติดล้อตอนนี้มันคนละบริษัทกันนะฮะ
แยกกันแล้ว
แยกกันแล้วนะฮะอันนี้คือศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นล่มใหญ่เลยและคุณวิชิตซึ่งปรากฏชื่อออกมาเป็นข่าวณขณะนี้นายวอแหวนเนี่ยไม่ได้อยู่ในกรรมการของล่มใหญ่แต่เป็นบริษัทย่อยซึ่งเป็นบริษัทเล็ก